สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ 8v2 ตามที่ตกลงกันไว้นะคะ ที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไปตั้งตัวอยู่ค่ะ เปิดร้านใหม่อีกร้านนึง โอเค วันนี้นะคะ เราเล่นหมอเนาะ 8v2 เขาบอกว่าเอาหมอมาดีที่สุด แต่ว่าเกมแรกยังงงๆอยู่นะ ขอรื้อฟื้นความจำนิดนึงไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วทุกคน วันนี้เราจะมีใครบ้าง มีสาวน้อย มีกองหน้า มีผู้อย่างรู้ มีนักบวชหญิง นักปรุงน้ำหอม นักแคคเกอร์ แคคเตอร์ นักโทษ แล้วก็หมอเนาะ เมื่อกี้ใครมา อ๋อ สาวน้อยน่ารักมานะคะ คิกเก็ต คิกเก็ต คิกเก็ตถูกปะ
Okay.
คือเป็นที่ตีตีนั่นเองนะ ลูกบอลตีตีเนาะ โอ้ วันนี้เรามีแม่แมวเหมียวนะคะ ฮันตัวแรกที่เห็น ลืมไปนะทุกคน เราต้องไปหากล่องก่อน พอนึกออกละ แต่จำไม่ค่อยได้ เกมนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรอดูนะ ได้แล้ว1เครื่อง 2,900 มันซื้อปืนได้หรือยังทุกคน โอ้ ใจเต้นบางๆ อ๋อ แมวมานี่ ปืน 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 อ๋อ ปืนต้อง 3,000 ทุกคน ยังซื้อไม่ได้ เสียเวลาเลยอะ ไปปั่นต่อ ปั่นต่อไปอีกนิดนึง อยากให้ได้ 3,000 ก่อน เราจะได้ซื้อปืนมาอุ่นใจ1อัน อ่ะ 3,000 แล้วป่ะ โห แต่ก็อยู่เทือกๆนี้ไหม เวลาเจอคนเล่นเก่ง เล่นเก่งจริงๆนะทุกคน ปั่นอะ ปั่นมาก ซื้อครั้ง2คือ 5,000 นะทุกคน ซื้อครั้งนี้คือ 3,000 อ่ะ ไปที่อื่นก่อน เดินก่อน เดิน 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 ข้ามก่อน ชึบ เอามาทำอะไรกันเนี่ย เอากล่องก็โดนเปิดแล้วด้วย เราต้องไปช่วยคนแล้วล่ะ มาเดินเล่นอยู่ไม่ได้ เดินเล่นแหละพี่พา นี่ หมอบก่อน หมอบก่อน อ๋อ ลืมไปว่าเขาจะต้องมีนับ 40 วิถอยหลังด้วยถึงจะไปช่วยได้ค่ะ อ๋อ ปั่นเครื่องนี้รอ เอามีปิ๊บปิ๊บด้วย ถอดปิ๊บปิ๊บก่อนเพื่อความชัวร์ ดุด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 หรือดวงตา ดวงตากับปิ๊บปิ๊บคืออันเดียวกันนะ ปิ๊บปิ๊บหายไปแล้ว อ้าว โดนไปแล้วหนึ่งนะคะ จะโดนฮันลุมนะคะ เดี๋ยวก็ยิงให้เลย นี่เป็นไง ยิงให้เลย ฮันตามมาติดๆนะคะ ติดๆ อ้าว ไม่ตามแล้ว ต้องฮิวตัวเองไปก่อนแล้วหนึ่ง อยากจะไปช่วยเพื่อนก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าเขาเข้าใจวางตานะทุกคน มีคนไปช่วยแล้วเยอะแยะเลย เยอะแยะ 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 ตานี้จะชนะหรือเสมอ โอ้ มีคนยิงปืนไปแล้วหนึ่ง ลุมลุมลุม มาลุมตุมต้ม มาฮิวให้เอาเปล่าใครเป็นคนช่วยเมื่อกี้ เอาไปไหนกันหมดแล้ว เอาไปกันหมดแล้วทุกคน <laughs> ยังไม่มีใครตายนะ ชุดนี้นักโทษใช่ไหมใครเนี่ย นักโทษ <coughs> โอ้เครื่องจะเดิน ไปช่วยดีกว่า โอ้ไหลเร็วมากเลยจะช่วยไหวไหมเนี่ยช่วยได้ไหมเนี่ย <coughs> หารสองตัว ว้าวอ่ะไม่ทัน โอ้ยตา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 ย โอ้ยเนาะ ล้มไหมอะคุณหมอฉันคุณหมอฉันจะล้มไหม โอ้ยเนาะ จะทันไหม โอ้ย ยิงมานี่แล้วหลบมานั่นอ้า ปืนมีไม่ยิงนะคะเพราะว่าควรจะเอาไว้ใช้อย่างอื่นจะมีใครมาช่วยเราหรือเปล่าประเด็นกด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  ถ้าไม่มีใครมาช่วยเราเราจะทำยังไงทุกคน เครื่องหรือเครื่องเดียวน่าจะชนะอยู่นะ คนเหลืออยู่2 4 6 7คนตายไปคนหนึ่ง ตายไปคนหนึ่งก็เหลือ7ไงไม่ต้องนับดีกว่า เตรียมเครื่องแล้วเป็นสัญญาณที่ดี ใครก็ได้มารอช่วยฉันหน่อยแต่ไม่เห็นมีใครจะกระตือรือร้นมาทางนี้เลยช่วยด้วยเปรี้ยวค่ะเมียวเมียวเมียวน้ำเปรี้ยว เปรี้ยวเมียวเมียวเอามีคนมาแววผู้หญิง ผู้หญิงน้ำเปรี้ยวค่ะ น้ำเปรี้ยวค่ะ ช่วยแม่ด้วยค่ะน้ำหอมน้ำหอมมา เอ้ยน้ำหอมน้ำหอมล็อกหลบน้ำหอมล็อกหลบตีเก้าอี้ไปหนึ่งทีจังหวะนี้ล่ะครับจังหวะนี้ล่ะครับ ล็อกเป้าล็อกเป้ามาใกล้ๆล็อกล็อกยิงยิงยิงปั้มเข้าให้สวย ว้าว ว้าว เอาจังหวะแคบนี้ตายไปซะเถอะ Papapha ชนะหรือเปล่าเปรี้ยวมา เปรี้ยวค่ะ แมว เปรี้ยวค่ะแม่โดนนั่งแล้วค่ะเปรี้ยวแม่โดนนั่งแล้วเปรี้ยวช่วยด้วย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 แม่โดนนั่งแล้วเนี่ย เมียวเมียวเมียว เปรี้ยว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 ค่ะ กล้องดูขาวมากเลยอะไม่ได้ปรับแสงลืมเดี๋ยวจะปรับคลิปหน้านะ ตายไปแล้วครับ ผู้ชมครับณจุดๆนี้ เราต้องไปแอบส่องเขาหน่อยว่าจะชนะหรือเปล่า <laughs> แพ้ เราน่ะแพ้ อันนี้ อุ้ยโดนจับไป2หน้าประตูแล้ว1นักโทษไปแล้วอะ เสมอก็ไม่ได้ถ้าจะรอดก็จะรอดแค่4คนก็ได้อยู่นะนักบวช อ๋อนั่นไง เสมออยู่ถ้าเขาไปอะ เอา เล่นกันอยู่ เขาเอาแสลงไปงัดประตูนะสรุปว่าเสมอค่ะเกมแรกเสมอดีใจดีใจดีใจในความเสมอนั้น โอเค ไปเราไปเล่นเกม2กัน มาค่ะทุกคนเกมที่2นะคะเป็นหมอเหมือนเดิมโอ้เกิดใกล้ตาบอดเลยนะจ๊ะตาบอดมีหมีแพนด้าอยู่ด้วยอ่ะหมีแพนด้าอ้าวหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้า โอ้มีหมีแพนด้าด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราลงไปหากล่องก่อนเลยค่ะเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเครื่องมี7เครื่องกล่องมีหลายกล่อง หากล่องก่อนเลย ฟาดด้วยแผงไม้ไปแล้ว1วันนี้มีอะไรอูฉางกับแมรี่นะคะ2ตัวนักโทษโดนล่าอยู่กับอะไรไม่แน่ใจวันนี้มีหมอ2ตาบอด1นักบวชหญิง <laughs> ได้เข็มก็เข็มนักบวชหญิงนักบินกองทัพนักเต้นนักโทษนักปรุงน้ำหอม มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ว้ายน่ารักอะ น่ารักอะไรแวบๆอ๋อ นึกว่าตัวอะไรซะอีกก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองเดินไปเดินมา น่ารักไหมคะนี่ตัวนี้ เป็นเหมือนอะไรนะ วันฮาโลวีนค่ะน่ารัก 8v2 เขาจะเปิดตอนไหนบ้างเท่าที่ Papapha รู้สึกว่าเขาจะเปิดตอน4 ทุ่มปะ4 ทุ่มกับ ตอนเนี้ยบ่าย 3ประมาณนี้เนาะ โดนนั่งไปแล้ว1และโดนนั่งไปแล้ว2นักโทษกับนักบวชหญิงนะคะ เรายังคงปั่นต่อไปค่ะไปช่วยอะไรเขาไม่ได้ เขาจะปาล่มมานี่ไหมคะทุกคน ปามาไหม ปาล่มมาอะเปล่า รี skill check ไปก่อนค่ะ เราจะช่วยเขายังไงนักโทษอยู่ไกลมากเลยไปช่วยไม่ได้ไปช่วยได้ก็นักบวชหญิงนั่นแหละเดี๋ยวจะไปช่วยอยู่นะคะ โอ้แต่เรายังไม่มีปืนเลยอะน่าจะหาปืนสักอันหนึ่งเพื่อไปช่วยที่สมบูรณ์แบบเอาเข็มแทงได้ไหมคะ <laughs> มีเข็ม2อันอะแทงทะลุเลยได้ไหมคะ ฮันก็เหมือนรู้นะว่าเราจะกลับมาแล้วอะไรเงี้ย นักบวชหญิงเจ๊มาแล้วเจ๊มาช่วยแล้วเห็นไหมเจ๊มีเข็ม2อันนะคะเอาไปสักอันไหมล่ะ <laughs> ไป แต่ว่าเจ๊มีไทยนะไปที่อื่นละกัน เครื่องเหลือ4เครื่องนะคะ 2,930 นะเงิน สมุดยังไม่พอเขาเรียกอะไรอะสมุดม้วน 3,000 พอแล้วจำได้ว่าจะมีที่ซื้ออยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละ อ่ะซื้อปืนมาหนึ่งบางทีก็เคยเก็บเงินไว้ซื้อปืน2ครั้งนะใครเคยบ้าง ก็คือซื้อทีเดียว 8,000 เลยจ้ารวยนะ แต่บางทีมันไม่มีโอกาสได้ซื้อและไม่มีโอกาสได้ใช้ไง อ่ะไปช่วยนักโทษที่ไปไม่ทัน เอาไม่ใช่นี่นักบินกองทัพนี่ นักโทษมีคนจะช่วยแล้ว นี่ นี่ตึ๊บตึ๊บ ฉันรอช่วยเธออยู่นะฉันต้องเศร้าใจมากเลย น่ารักช่วยเลยไปไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลยเราต้องคงต้องกลับไปปั่นเครื่องเดิมไหมอะ นักโทษตายแล้วนะคะ เมื่อกี้เสมอตอนนี้จะยังไง อุ้ยเราน่าจะยิงตอนจังหวะเนี้ยเขาถือมาพอดีอะ เนี่ยเราไปช่วยได้นะเนี่ย ใจไม่กล้าพอมาเดี๋ยวยิงให้ ชึบชึบชึบนักบินกองทัพใช่ไหม สกินนี้สวยอ่ะ อ๋อ มา รับก่อน มา เอางง งงแล้วหนึ่งอ้าว เอาล่วงมาพร้อมกัน เขาก็ต้องตีเราซ้ำเดี๋ยวเราก็เช็ดเลือดก่อนเขาตีแล้วอ่ะ ตึ๊บกระเด็นไปนู่น เขาตีเราต่อชึบ <laughs> เราก็ฮิวตัวเองต่างคนต่างฮิวตัวเอง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะตามมาเก็บเราที่บนเรือนี่ครับผม เขาคงมองแล้วล่ะ เดี๋ยวเราช่วยเองนะนักบินกองทัพไม่ต้องลุกจนสุดโอ้ลุกไม่ลุกไม่รู้มาแววอ่ะ เขาต้องจับเราก่อนแน่เลยเพราะเขาก็ต้องรู้ว่าเราลุกเร็วกว่า ฉลาดฉลาดมากฉลาดมาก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 รัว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  ชึบ ชอบมีดกระจกของเจ๊เขาจัง อยู่ห้องใต้ดินนี้ไม่มีใครมาช่วยทุกคน จริงพูดเรื่องจริง มันลึกเกินไม่มีใครอยากมา ไม่มีมาจริงๆหรอนี่ปลอบใจตัวเองนะน่าจะมีมาบ้าง คุณไม่ไปช่วยคนนะจริงๆแล้วความหมายของอันนี้มันคืออะไรมีใครรู้บ้าง คุณไม่ไปช่วยคนนะ หมายความว่าเป็นประชดประชันหรือเป็นผู้จริงๆหรือเป็นยังไงไม่เข้าใจอันนี้ถามจริงๆนะไม่เข้าใจนะไม่ได้แบบบูลลี่บูลเลอร์อะไรนะอุ้ยมีคนมาช่วยอ้า โอ้ โอ้โห อาหาลื่นลื่นลื่น มีความลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางเอาเข้าผิดช่อง อ๋อโอ้ลื่นลื่น ฮิวตัวเองก่อน เขาจะมีพวกน้ำมันเนี่ยทำให้ลื่นนะลื่นได้หมดทั้งสองคน มาแล้วยังไม่มายังไม่มายังไม่มามีสิทธิ์ลุ้นยิงไปอีกทีแล้ววิ่งหนีไปอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะได้อยู่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 เอายิงปั๊มหลุดจ้า หลุดจ้าหลุดจ้าหลุดจ้าโอ้สวย สวยจัดเลยเมื่อกี้อะทุกคน เป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าสวย ได้ไม่ได้ไม่รู้เปิดกระจกมาแล้วฟาดล่วงไปเลยกระจกแคบๆนี้ กลัวที่ไหนล่ะไปเอานักบวชหญิงต่อทุกคน เขารู้ว่าเราลุกเองไม่ได้แล้วไง เฮ้ยเครื่องหรือเครื่องเดียวมันเป็นไปได้อยู่นะที่จะชนะโอ้มีคนวิ่งมาแล้วสวยด้วยผมน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารักขอบคุณนะคะที่มาช่วยค่ะไปเราไปที่อื่นกันก่อนนะคะเดี๋ยวแมรี่จะมาตามเก็บเราค่ะ โอ้ยสวยน่ารักน่ารักน่ารัก ฮิวตัวเองได้อยู่นะเนี่ยแต่ว่าเครื่องเหลือเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้จะเสร็จแล้วจ้าไม่หิวไม่หิวแล้วจ้า อูแต่ตายไปเยอะเลยอะตายไป3นั่นอีก1แล้วพุงน้ำหอมอยู่ตรงไหน ทำไงดีเอาโดนช่วยไปแล้วเฮ้ยจะจุดเครื่องยังไงอะจังหวะนี้มันยากมากเลยอะมันดูไม่ทันอะควรจะจดตรงไหนจุดตรงไหนจุดยังไงจุดเพื่ออะไร หมอจุดเลย จุด ทำไมเราไม่หายเจ็บอะ เมื่อกี้เราเจ็บอีกครึ่งอะ อ๋อ เจ็บอีกติ่งนึงเหรอ โอ้ยทำไมเปิดเครื่องช้าช้าเปิดช้ามากเลยโอ้สรุปนั่ง2ทุกคนไม่รอดหรอก รอด3ก็ถือว่าไม่ชนะนะนั่นแมรี่เปิดกระจกมาแล้ว อ้าวมาข้างหลัง จ ลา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  อุลาลาลาทองทองทองเธอนั้นอยู่นี่อะเธอนั้นอยู่ไหนเธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะทำไมไม่อยู่ด้วยกันตรงนี้ล่ะ ฮะ เธอจ๋าเธอจ๋าไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเอ้าไม่ใช่ใครใครไม่ใช่เราเราไม่ใช่ใครใครคือคนญี่ปุ่นหนา อ้าว ทำไมยาวจังล่มยาวมากล่มยาว8 เมตรเขาบอก ยอมแพ้เถอะปะปะแพ้ละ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  เนี่ยประตูมันเปิดช้ามากเลยเนี่ยมีคนไปเปิดประตูแล้วเนี่ย สรุปแล้วแพ้นะคะเกมนี้เพราะว่าเหลือแค่2ต่อเข้าประตูได้อีกหนึ่งโอ้หมอเข้าประตูได้นะจ๊ะ เหลือนักเต้นหญิงอยู่คนเดียว <laughs> โดนลุมแล้วมั้งป่านนี้ขอดูหน่อยโอ้ DMM 20นะคะ นางยังคงเล่นต่อไปจริงๆฮันกดยอมแพ้เลยก็ได้นะเนี่ย โอเค นางยังคงอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวผู้น่ารักนางพกอะไรมามั่งเห็นแล้วลูกลักซ์บี้หนึ่งน้ำหอมหนึ่งเอาวางทั้งสองอันเอามีลูกลักซ์บี้สองอันเลยวางน้ำหอมไปแล้วหนึ่งแล้วถืออะไรอีกอันหนึ่งก็น้ำหอมแหละ ฮันไม่เห็นเหรอ ฮะ เอา ฮันไม่เห็นเหรอว่าเดินมา โอเคเรียบร้อยเกมนี้แพ้นะคะเราขอเป็นเกมที่3เกมสุดท้ายกันเลย ค่อนข้างจะยาวนานนะเนี่ย 8v2 เนาะ นะคะทุกคนตาสุดท้ายกันแล้วนะคะเปลี่ยนชุดหมอนิดนึง ให้เป็นชุดสีขาวสีชมพูมาจากไหน วันนี้นะคะมีทหารรับจ้างด้วยมีนักปรุงน้ำหอมทนายหมอแม่มดสาวนักโทษกองหน้าแล้วก็หมออีกคนนึงเนาะ ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรคะไปเปิดกล่องก่อนเลย เอาเลยกล่องว้าวันนี้มีแม่แมงมุมสาวด้วย แมงมุม กับเหมือนเดิมพายน้ำนะคะ ทหารรับจ้างกับแม่มดโดนไปแล้วได้ปลอกคอมาปลอกคอได้ปลอกแขนมาหนึ่งได้ปลอกแขนมาหนึ่งปั่นเครื่องนี้แหละ เอายังปั่นไม่ได้ เล่นเล่นเล่น คนมา มีคนมาแตกกระเจิงแตกกระเจิง ยังไม่ได้ปั่นเลย นั่งกันไปแล้ว โอ้เล่นยากนะเนี่ยฮันเดี๋ยวนี้ก็คมกริบ พอมีคนนั่งเราก็จะเห็นเป็นตัวเหลืองๆเต็มแมปเลยนะทุกคน ฟูครับผมอาฟูมามา ฟูมาแม่เร็วเมีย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 ว แมวมาอีกตัวหนึ่งเอามัวแต่คุยกับแมวตี skill check พลาดฟูมานี่มา ฟูมานี่มา ฟูมานี่เร็ว เร็ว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  จะไปช่วยเขา ตัวเองจะรอดหรือเปล่าช่วยเขาอะ จะไปช่วยเขาตัวเองจะรอดหรือเปล่า จะไปช่วยทหารรับจ้าง ไม่มีคนช่วยอยู่มีคนช่วยอยู่ ใช่หรือเปล่าของหน้าหรอ มาช่วยฉันหน่อยสิ อะไรเข้าตา เมื่อวานฝนตกทุกคนอยู่ๆฝนก็ตกเฉยเลยอะดูแลสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ อ้าวหัวใจเต้นแรงนะคะหันมาแถวนี้แล้วทุกคน การรับจ้างมาล้มแมปอยู่ตรงนี้แน่นอนแน่นอนจริงๆอย่าไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย กองหน้าล้มไปแล้วทหารรับจ้างล้มไปแล้ว ยังไม่ได้สักเครื่องเลยเนี่ยยังไม่ได้สักเครื่องเลยอะคือแบบกินตู่ๆแล้วกินไม่ดีแล้วอะ ฮันเอาจริงเอาจังมาก เฮ้ยทำไมยังไม่อุ้ม ใครใส่กระโปรงหรือไงผู้อย่างรู้เหรอ ชุดอะไรชุดแบบนั้น ผู้หญิงเหรอแม่ว่าสาวเหรอ เมื่อไหร่จะได้ 3,000 สักที ไปสามไม่สามไม่รู้ต้องไปแล้วล่ะนะจุดนี้ จะเอาใครก่อน บังบังบัง สวยจัง ช่วยแล้วได้ 3,000 แล้ว ชึบซื้อก่อนเลยจ้า ชึบชึบชึบ ยิงอันหนึ่ง แดนเดียวจ้ะ โทรศัพท์ไปซื้อมานะคะ เอาอันนี้ออกมา ชึบ ยิวตัวเองหน่อย ชึบ ทหารรับจ้าง ช่วยไม่ได้อยู่ดี ไม่เป็นไร ปั่นต่อ แต่ถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยอ่ะทุกคน ใช่ไหม รอยิงรอยิงรอยิง เอาไม่ได้ไม่ทันทุกคน ยิงไม่ได้ยิงกันง่ายๆนะ มันไม่ล็อกเป้าเห็นป่ะเมื่อกี้เข้าไปไม่ทันไง เอาโทรศัพท์ไปแล้วโทรศัพท์ไปสั่งของมาแล้ว หมอโทรศัพท์ หมอบอกว่า เจอแมงมุมโทรศัพท์ทำไงดี แต่ไม่มีใครเจ็บเลยนะมีหมอคนเดียวที่นั่งนะ เอาไปแล้วเว้ย ไปแล้ว เดินสับสนสับสนอยู่ในนี้แหละเนี่ยเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยงงไหมล่ะ ใครเจ็บนิดนึงจะฮิวให้เอาเปล่า โหหันรอ หมอก็หมอต้องไปช่วยหมอสิ ชึบ ชึบ มาด้วยเข็มอันเดียว ล้มไปแล้วเอ้ยช็อกสุดขีดครับ ช่วยไม่ได้ลงมาทำไมเนี่ย เสียงดัง เอ้ยช่วยไม่ได้ยังลงมาอีก ลืมไปว่าฉันเป็นหมอผู้เบาบางฉันไม่ใช่ทหารรับจ้าง อุตส่าห์จะลงมาช่วยเขาโดนซะเองไม่มีใครมาช่วยด้วยซ้ำว้า เราก็ต้องไปแล้วนะคะเราต้องปิวไปแล้วค่ะปิวไปเลยนะคะ 8 v 2ของเรานะคะ แพ้2ชนะเสมอ1นะเล่นยากอยู่ ทุกคนเล่น 8 v 2อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บ้างนะส่วนมากชอบเล่นตัวอะไรเนาะ นี่ก็ยังเหลือทนายแล้ว2ทนายอยู่นะเหลือนักโทษทนายแล้วก็นักปรุงน้ำหอม3แพ้แน่นอน โอ้ยิงทะลุไม้ได้ด้วยอ่ะโอ้ทนายถือลูกลับปี้ สวยมากแต่ว่าก็ตันนานอยู่ แล้วก็แถมมีอันนี้มันทำให้เดินช้าด้วยไงโดนอันนี้เข้าไปอ่ะโอ้ยากยากยากโอ้เสียวว้าวโดนอีก เฮ้ย ข้ามหน้าต่างช้านะตัวแมงมุมข้ามหน้าต่างช้า ไปอีกไปอีก ไปอีกสวย ไปอีกไปอีกวนเล่นอยู่ในนี้แหละทนายเอ้าเจอฮันสองตัวลุมไม่มีทางไม่มีทางเอาล้มไปแล้วนะ ล้มไปแล้วนะคะเมียไข่ขาวเลย ใครชอบดูบ้างใน TikTok นักโทษนะคะ เอาโหปิดช้ามาก เพราะว่าโดนอันนี้เข้าไปค่ะเอาโหดักตรงนี้เลย ยอมแพ้เถอะกดยอมแพ้เถอะนะ กดยอมแพ้ไปแล้วนะคะ เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Papapha จะเอาอะไรมาเล่นอีกก็รอติดตามให้ดีนะหรือว่าเราอาจจะกลับมาทำสลามหรืออะไรอย่างไงนะคะฝากติดตามด้วยเนาะถ้ายังไงไปแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บ